สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูปลากันที่
อ่าหาดเขากวางถูกไหม
หาดเกาะหาด หาดหาดอะไรนะ
หาดหาดเขาหาดหาดเขากวาง
หาด หาด หาดคอกวาง
อ๋อโอเค
แล้วก็จะหาดคอกวาง
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
กระบี่ครับ
อ่า
หาดคอกวางใช่ป่าวะ
ใช่อยู่ตรงทับแขกอะค่ะนี่
หรือเขาเรียกหาดคลองม่วงกันถูกไหมตัวเอง
ไม่ใช่ของม่วงของม่วงอยู่อีกที่นึง
หาดคลองม่วงถัดไปนะครับ อันนี้เราเพราะเรียกหาดคอกวางนี่
คอกวาง
เพราะว่ามันอยู่ตรง ตรงเกาะกวางนะครับนู่นนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ แต่เราคลิปที่แล้วเราไปดำน้ำกันตรงนู้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดำน้ำกันตรงนี้ ซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้มันดีมากเลย เพราะว่าน้ำมันใสเนาะ แล้วก็น้ำขึ้นด้วย เราก็จะไปดูสิ่งมีชีวิตตรงหาดคอกวางนะครับ ว่าที่มีปะการังเขากวางเยอะๆเนี่ย มันจะมีปลาอะไรให้เราดูมั่งนะ บรรยากาศดีอย่างนี้ครับ เราต้องลงดำกันเลยครับ ตรงนี้ครับก็อยู่ตรงหาดเกาะกวางนะครับ ไม่ได้หาดคอกวางอะไร หาดเกาะกวางนี่อยู่ที่ลันตานะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า หาด เกาะกวางครับ ตรงนี้ครับ ชายหาดตรงนี้ สังเกตนะครับ จะมีปะการังที่ตายแล้วลอยมาติด ก็แน่นอนครับ ในนั้นก็ต้องมีปะการังแน่นอน ก็ปะการังกลุ่มแรกที่เจอก็พวกปะการังโขดนะครับ เราจะไปตามหาปะการังเขากวางกันครับว่า อยู่ตรงไหนของหาดนี้ครับ น้ำวันนี้ก็ไม่ได้ใสอะไรเลยนะครับ ก็ แสงก็สามารถส่องถึงครับ ปลาตัวแรกที่เจอนี่ตัวนี้ครับ มาว่ายหลบไป ก็เป็นกลุ่มของปลากระรังครับ ปลากระรังอะไรนะ ต้องค่อยๆซูมเข้าไปครับ แล้วก็ปรับสปีดครับ นี่นี่ว่ายครับหลบเข้าไปแล้ว มันคือปลากระรัง ท้องกำปั่นนะครับ นี่ลายสวยทีเดียว ไอตัวนี้เราพบทั้งอ่าวไทยและอันดามันเลยครับ ปลากระรังนี่ก็คือปลาเก๋าขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่ว่ายไปเร็วๆนี่ครับปึ๊บ ใครดูทันมั้งครับ อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นปลาผีเสื้อนะครับ แต่มันเป็นปลาเทวรูปครับ ตัวนี้เลยปลาเทวรูป ชื่อในหนังสือเนี่ยก็อาจจะผิดเพี้ยนอยู่นะครับ เพราะว่าชื่อปลาเทวรูปครับไปซ้ำกับปลาผีเสื้อคีบยาวครับ ผีเสื้อโนรีคีบยาว ดังนั้นปลาเทวรูปเราจะเรียกปลาเทวรูปไปเลยนะครับ ไม่ใช้คำว่าปลาผีเสื้อนำหน้านะครับ ถ้าเกิดเป็นปลาผีเสื้อก็จะใช้ปลาผีเสื้อนำหน้า ไอตัวนี้เป็นผีเสื้อคอขาวครับ นะครับไกลๆในกลุ่มนั้นนะครับ ก็ ในการดำครั้งนี้ก็ไม่ได้ดำลงไปลึกครับเพราะน้ำมัน ลึกครับประมาณสี่เมตรเราดำได้แบบชั่วคราวเท่านั้นครับ อันนี้พอดำไปกิดติดปะการังก็จะเจอฝูงปลานะครับนี่ ฝูงปลาที่เห็นนี่ก็คือปลาอมไข่ครับตัวแรกเลย นี่ครับปลาอมไข่ ลายทะแยงครับ ไอตัวนี้ก็ลายสวยเลยครับลายทะแยง มันก็ดำตรงนี้ครับ เราปรับเป็นโหมดสโลว์นะครับจะได้เห็นปลาชัดๆนะครับ จะได้เห็นปลาหลายแบบนี่มีปลาอะไรนะปลากระดีนะครับ ปลากล้วยเหลือง นะครับ นี่ครับปลากล้วยเหลืองว่ายไปทางนั้นนะครับหลบหน้าปลากระดีทะเลไป อันนี้ก็ปลาเทวรูปเห็นไหมครับปลาเทวรูปกับปลา ปลาผีเสื้อโนรีครีบยาวนี่ก็แตกต่างกันนะครับ ไอตัวนู้นก็ปลาปลาทรายแก้มขาวนะครับ เป็นกลุ่มเลย นะครับ ในกองปะการังใหญ่นะครับมันก็จะมีปลาหลายชนิดที่อาศัยรวมกันเลยนะครับเป็นปลาฝูงนะครับ นี่ก็มีปลาสลิดหินหางเหลืองนะครับ สลิดหิน ก็ว่ายปนกับปลากล้วยหางเหลืองครับหางเหลืองๆเหมือนกัน นู่นๆๆคีบยาวนี่คือปลา ผีเสื้อ คีบยาวนะครับแหม พอเราดำได้ไม่นานครับเราก็ต้องขึ้นมาหายใจเนี่ยครับ ปลาผีเสื้อคีบยาวนะครับคือคีบเขาจะยาวนะครับ ก็ยังไม่คุ้นกับคนครับว่ายหนี คีบเขาจะยาวมากเลยครับเราเลยเรียกปลาผีเสื้อคีบยาวครับ ปลาผีเสื้อโนรีคีบยาวนะครับคือในในนี้ชื่อในหนังสือเนี่ยผมแก้ให้นะครับปกติเขาจะเรียกปลาผีเสื้อ ปลาโนรีคีบยาวครับผมเพิ่มคำว่าผีเสื้อเข้าไป ไอตัวที่จะว่ายตัดหน้าเรานี่ก็คือปลานกขุนทองพยาบาลครับปุ๊บแป๊บเดียวเองครับ การสังเกตปลานี่ครับมันเยอะมากนะครับในในกลุ่มกองหินนะครับ มันจะเป็นสังคมหรือว่าเป็น อย่างที่เคยบอกครับมันเป็น หมู่บ้านจัดสรรมีทั้งปลาหลายอย่างนะครับอันนี้ปลากระดีนะครับกระดี นะครับแล้วก็เขาจะรวมกลุ่มกันหากินนะครับ เจ้านี้ก็เจ้าปลากระพงนะครับ ปลากระพงก็ว่ายไป นี่ครับ ปลาผีเสื้อโนรีคีบยาวก็ว่ายช้าๆหลบไปครับ สวยทีเดียวนะครับ นั่นปลาทรายแก้มขาวครับ นี่อย่างกระพงครับข้างลายลายพาดนะครับปลากระพงลายพาด นะครับเราก็ไปตามหาปะการังกันต่อนะครับปะการังเขากวาง เจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาผีเสื้อแปดขีดครับ พบได้ทั้งอ่าวไทยและอันดามันเลยครับ เพราะว่ามันมีแปดขีดนั่นเองครับ เป็นลายเส้นสีขาวๆแปดขีดนะครับไอตัวนี้ก็น่ารักมากครับ เป็นปลาโหลก็ได้ในตระกูลปลาผีเสื้อ ลงดำน้ำครั้งในก็เจอครับ ตอนนี้ก็ว่ายหนีผมไป และแล้วเราก็มาเจอครับ ปะการังที่เราตามหาคือปะการังเขากวางครับแน่ กองปะการังเขากวางนี่มาดำน้ำนี่หายากนะครับ ต้องดู กะพื้นที่ดีๆว่ามันอยู่ตรงไหน การสังเกตของผมก็คือดูจากบนฝั่งครับ มีต้นสนคู่ตรงไหนก็นับขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็จะมีปลาสลิดหินหางเหลืองครับ อาศัยหลบภัยอยู่ในปะการังเขากวางกลุ่มนี้ครับ ปะการังเขากวางกลุ่มนี้ก็เป็นที่หลบภัยของปลาตัวเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดหิน ปลาผีเสื้อนะครับ ปลาผีเสื้อ แปดขีดที่ที่ ตัวเล็กๆครับ มันจะมาหลบตามปะการังครับ เป็นแหล่งที่หลบภัยของมัน จากนั้นเราก็ว่ายมาตรง เห็นตัวยาวๆนี่ไหมครับ นั่นครับ ที่วงกลมสีแดงๆนั่น มันคือปลาใบมีดโกนนะครับ แหมทำตัวเนียนเหมือนเป็นปะการังเลยนะครับ ตัวนี้ครับปลาใบมีดโกน หรือ ที่เขาเรียกว่าปลาข้างใสนะครับ ในหนังสือปลาบางชนิดเรียกปลาข้างใส แต่ว่ามันอยู่ในปลากลุ่มปลาเลเซอร์ครับ เลเซอร์ก็คือใบมีดโกนหรือใบมีดโกนโกนหนวดครับ ที่เขาเรียกปลาพันธุ์นี้เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าลักษณะมันบางเหมือนใบมีดโกนเลยครับ ใครที่เคยโกนหนวดก็จะรู้ว่า ใบมีดโกนมันบางแค่ไหนนะครับ กลุ่มปะการังนะครับ มีความสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นปะการังโขดหรือปะการังกิ่งพุ่มไม้หรือจะเป็นปะการังเขากวางอย่างที่เห็นเนี่ยครับ คือเขาเป็นที่หลบภัยหนึ่งนะครับ คือป้องกันตะกอนทรายนะครับ อ่า เป็นแหล่งหลบภัย เป็นแหล่งหาอาหารนะครับ และยัง สามารถสร้างทรายได้นะครับ จากปะการังพวกนี้ครับ คือปะการังเขากวางเนี่ย ที่ตรงนี้ครับเป็นเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มากในกระบี่เลยครับ เป็นทุ่งกว้างเลยนะครับ ก็พื้นที่ก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งไร่ได้จริงๆนะครับ พอตรงนี้ นะครับ จะประกอบไปด้วยปะการังโขดนะครับ ปะการังเขากวาง ครับ ในหนึ่งไร่ของหาดคลองม่วงนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากครับ ปะการังน้ำตื้น ข้อเสียตรงนี้ก็คือน้ำไม่ค่อยใสครับ คือตรงนี้มัน มันใกล้ฝั่งครับ น้ำก็เลยไม่ค่อยใส ดังนั้นที่ผมเอาภาพมาให้ทุกคนเห็นเนี่ยครับ มันก็เป็น สิ่งที่น่าหวงแหนนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าเป็นโรงแรมหมดแล้ว แล้วก็ ที่ผมหาหาปลาให้ดูนะครับ คือ เจ้าปลาที่อาศัยในแนวปะการังก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่า ความหลากหลายในแนวปะการังครับ มีปลาอะไรบ้างครับ อย่างที่พบบ่อยก็คือเจ้าตัวนี้ครับปลาอมไข่นะครับ เป็นฝูงเลยนะครับ แล้วก็เป็นปลาอมไข่ที่มีความสวยมากเลยครับ ปลาอมไข่ผมขอบอกก่อนครับ มันจะเป็นปลาที่อมลูกไว้ในปากครับ ก็จนกว่าจะโตก็เลยเรียกปลาอมไข่ครับ อมตั้งแต่มันเป็นไข่เลย แล้วก็มันก็เป็นตัวอ่อนขึ้นมา ในกลุ่มของปลาอมไข่ก็ เป็นปลาขนาดเล็กที่อยู่รวมฝูงกันตรงแนวปะการังเนี่ยแหละครับ อ้าว เรามาเจอปลาเลเซอร์อีกแล้วครับ เจ้าสองตัวนี้ ก็ปลาใบมีดโกนแหละครับ แต่จุดนี้เคยเจอแบบเยอะมากเลยจำนวนนี้ครับ นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ตรงเนี่ยครับ ตอนเล็กๆอ่ะเขาจะพรางตัวอยู่ใน อ่าหอยเม่นนะครับ เพราะว่าเขาตัวเล็กก็หอยเม่นไปที่ไหนเขาจะไปที่นั่นครับ จากการดำสำรวจ ปลาแล้วก็ปะการัง เขากวางที่ในพื้นที่นี้ครับก็ผมก็ได้พบ ว่าแถวนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังมีบางส่วนที่โดนเชือกอวนนะครับ ลากนะครับก็ทำให้เสียหายนะครับ ก็หลาย หลาย เสียหายไปหลายกอเลยครับ เชือกอวนที่เห็นก็เนี่ยครับยาวทอดไปนี่ครับ ก็ ลากไปเลยครับ เป็นเชือกอวนแล้วก็เขาก็จะโดนคลื่นซัดพอคลื่นซัดเนี่ยเขาก็จะลาก นะครับ ก็เสียหายนอกจากนี้ยังมีความเสียหายเนี่ยครับจากเนี้ยครับ ปะการังเปลี่ยนสีครับ คือตรงนี้คือปะการังฟอกขาวไปเลยครับ เจ้ากอนี้ฟอกขาวเพราะอะไร ตรงนี้น้ำมันร้อนมากเลยเพราะว่ามันใกล้ฝั่งกว่ากอที่เห็นที่ผ่านมาครับมันก็เลยฟอกขาวมาดูชัดๆนะครับ การฟอกขาวของปะการังเนี่ยเกิดจาก เนี่ยครับตรงนี้ครับความร้อนทำให้สาหร่ายที่อาศัยอยู่ในปะการังเนี่ย เครียดเครียดแล้วมันก็ออกไปเลย ออกไปทำให้ปะการังอ่อนแอครับปะการังจุดนี้ จึงไม่มีสาหร่ายครับ ถ้าเกิดมีสาหร่ายจะเป็นไงครับมีสาหร่ายสีสันของปะการังก็จะสวยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมีสีม่วงสีเขียวนี่คือสมบูรณ์ครับ ก็น่าเสียใจครับปะการังตรงนี้ก็โดนทำลายจากภาวะโลกร้อนไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ชายหาดที่ขอหาดคลองม่วงกระบี่เนี่ยยังมีอะไรน่าสนใจอีกมากเลยครับ นอกจากปะการังเขากวางแล้วนะครับใครดำน้ำก็มาดูพวกฝูงปลาต่างๆได้ที่นี่เลยนะครับ หาดคลองม่วงครับ ตรงใกล้ๆเกาะ กวางนะครับ หาดคลองม่วงกระบี่ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ กับชายหาดตรงนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ